เชโกครับตอนนั้นทุเรียนเราอายุประมาณ24ปีถูกไหมครับตอนนั้นอ่ะ ลักษณะต้นมันเป็นยังไงครับตอนนั้นต้นโสมเป็นแพ้ที่ต้นหลายต้นแล้วก็ยอดไม่ฟาดไม่ค่อยนีใบอ่ะถือว่าเป็นต้นโสมถูกไหมครับต้นโสมต้นโสมแล้วเพื่อนบ้านนี่เราอยู่ริมถนนด้วยเนี่ยนะครับเขาขีา่พับรถพานก็บอกก็ถา้ว่าเจ๊กบทำทุเรียนแบบไหนจะตายหมดแล้วก็บอกงี้อ๋อเจ๊กบรู้สึกยังไงครับตอนนั้นรู้สึกกลไม่รู้จะทําไงแล้วแล้วก็พอดีไปเจอเฮตต่อยอ่ะก็ก็แนะนํามาก็เลยไปซื้อจากบานเฮตต่อย,ยอครั้งแรกเลยแหละอ๋อครั้งแรกไปซื้อจากเขามาอ่าไปซื้อจากบานเฮตต่อยสามเก ที่เขาแนะนำมาใช่ชุดหนึ่งน้ำพันลิตรตอนที่ว่าทําใบแล้วก็ราดโคนก็เพิ่มเป็นสองชุดแล้วเห็นอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างครับมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะไอ้ที่เปลี่ยนแปลงชัดเลยเราเห็นหลังจากที่เราดูแลแล้วอะไรชัดเจนสุดครับชัดเจนคือใบดีขึ้นใบสมบูรณ์ต้นม่คคอยม, <c oughs> ม,ม,มีมีเป็นโรคและนะ้วน่ะมัรเป็นโรคแทบทุกต้นเลยอะ่ะเราก็ไล่มาเป็น6ปีแล้วผลผลิตล่ะคะเพราะว่าตอนนั้นเราขอย้อนไปนิดหน่อยว่าผลผลิตมันดีเป็นยังไงบ้างครับก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะประมาณอย่างเนี้ยมันต้้ยสิบหรับ ั้งการยาวทั้งหม <illions> อนทองแล้วเราได้ผลผลิตจากเนี้ยประมาณสักกี่ลูกดีกว่าเพราะคนจะจําไา้เป็นลูกจะจาง่ายกว่าประมาณ4ี0พันห้าพันลูกแหละต่อปีอ่ะสี่พันห้าพันลูกต่อปีถือว่าทุเรียนที่มีอายุขนาดนี้สี่ห้าพันลูกนี่ถือว่าโอเคไหมครับก็ยังไม่เคยพอใจอะไรอยางได้มากเพราะนั้นอยากได้มากกว่านั้นก็หมายความว่าทุกปีก็ได้มาประมาณนี้ประมาณนี้เป็นเพราะเราบํารุงน้อยไปหรือเปล่าบำรุงน้อยไปหรือไงกันไม่รู้เราก็ต้องมาตรวจสอบตัวเองถูกไหมครับว่าใช้น้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าดูแลน้อยเกินไปหญิงเกษตรได้ใช้หรือยังคบ ใช่แล้วจ้ะใช่แล้วนะใช่มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะยิงกเกีตยก็แต่ว่าใช่ทีหลังไอตัวนี้ก็ถือว่าปรับปรุงมาเรื่อยๆแต่ก็ยืนพื้นอยู่ที่5้พันลูกถูกไหมครับแต่ละลูกนี่ก็ประมาณ3-4กิโลสามโลสโล5ี่โลห้าโลประมาณท้าโลครึ่งก็หมายความว่าขนาดนี้เราก็ถือว่าเป็นความภูมิใจภูมิใจมักติดทุกปีปีนี้เยอะมากปีนี้ดอกเนี่ยต้นแี่นี้ออกหมดลปีแล้วมีออกต้นคาดเนี้ยปีนี้ออกหมดเลยนี่ก็ถือว่าเอามาแซมใช่ไหมครับนี่สักกี่ปีแล้วครับต้นที่แซมประมาณสี่ปีหุ้ยสี่ สามปีก็ออกดอกแล้วเห<อ>มือนกันที่เอามาแซมที่มันเคยตายไปถูกไหมครับแล้วเรามองว่าไอ้สปีกับ3ปีเนี่ยมันแปกตามไหมที่มันออกก่อนเวลาอย่างเนี้ยแปลกตัวนุ่นแปลกมากเลยทำไมถึงออกตัวนุ่นก็ ตนเป็นเช่นนี้อ่ะออกเหมือนกันแต่ว่ามันอายุแถาตันเนี้ยแถาต้นสามปีนะ่ะไม่น่าเชื่อเนาะไม่น่าเชื่อก็ถือว่าสอนออกดอกแล้วปีแรกเลยเนี่ยทีออกเนี่ยปีแรกปีก<า>ได้ดีดีเลยก็ถือว่ามีความสุขใจสุขใจตอนนี้บริษัทได้มีน่นวัตกรรมใหม่ครับทั้งเรียกว่า3มเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ไคโตซานแบบผงโอลิโกแซคคาไนะครับแล้วก็อะมิโนโได้ใช้หรือยังใช่แล้วอ๋อใช้ต่อเน,นื่องเลยใช้ต่อเน,นื่องหมดแบบหน้าก็ไม่ใช่แบบผงแล้วเราใช้ยังไงครับตอนเอามาทำตอนที่บำรุงใบใจเนี่ยชุดหนึ่งตัว ตอนที่ทําดอกเราเพิ่มเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็บวกสาลายอีกอย่างเดียวผมก็เลยมองว่าสิ่งที่ตอนนี้ได้ใช้แล้วใช้ไปตั้งแต่มการลาในเสิชุดใหม่นะครับชุดใหม่ตั้งวันที่1ิบสข้างแดรแล้วก็มาอีกทีฉีดหยีีมา2วันเนี่ยมา2วันมา2ว,วันเนี่ยฉีดฉีดหยีีสองรอบแล้วใช่เด็ดสองรอบเองชุดใหม่นี่สองรอบที่เห็นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่านี่มันต่างกว่าปีแล้วอีกครับเห็นดอกโตขึ้นอ้วนขึ้นดอกเนี่ยจะอ้วน สมบูรณ์มากกลมอ้วนอ๋อวบอั้นมางยอะมานก็ถือว่าเป็นความสุขใช่ไหมครับเพราะในฐานะที่เราเป็นนักการเกษตรเราทํามาเป็นหลายปีถูกไหมครับถ้าดอกกลมๆอย่างนี้มันหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์อนาคตของมันก็ผลของมันก็จะก็อาจจะติดดีแบบว่าอาหารมันพอแล้วมันสมบูรณ์อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อที่เรียกกันว่าให้ความจริงมันปรากฏแล้วด้วยสายตาของเราตาเนื้อเราดูเรารู้ว่าถ้ามันดอกอวบอ้วนสมบูรณ์อย่างนี้ผลผลิตมันก็ต้องมาเพราะมันสะสมอาหาร ทถูกไหมครับดังนั้นเมื่อสะสมอาหารอย่างนี้ในฐานหน้าที่ใช้แล้วนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้งเวอร์แพนนะครับอะมิโนโลแล้วก็ไคโตซานโอริโกแซคคาไรใช้ง่ายละลายไวถามถึงวิธีการครับมันสะดวกยังไงไหมเราทำทปึ๊บไปคนละลายหมดเลยใส่ถังใหญ่เลยแล้วกวนแป๊บเดียวก็ออถือว่าง่ายต่อาการกเดิมไหมครับง่ายกว่า,าแล้วเราผสมยาอะไรไหมครับตัวอื่นๆที่ช่วยดูแลรักษาสมเพียจักระจันกับน้อนแล้วก็เชื้อรา ปในที่เดียวเลยทีเดียวเลยเมื่อก่อนถ้าผสมไปมันก็จะมีออกข้นๆใช่ไหมครับมันจะเป็นตะกอนอ่ะเป็นอันนี้ไม่มีเลยอันนี้มีมีโอ้ก็ถือว่ามันใช้ง่ายสะดวกถูกไหมครับแล้วก็ผสมกับเคมีบางตัวก็ไม่ทําให้เกิดการอุดตันหัวฉีดไม่มีตะกอนปนอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขกันหนึ่งของเกษตรกรในฐานะที่พี่น้องนักการเกษตรครับอยากจะให้บอก ทุกคนที่เราลากทําสวนทุเรียนแบบเราและเขากําลังมองหาสิ่งดีๆเพื่อมาปรับปรุงดูแลสวนอยากจะบอกเขาว่ายังไงครับก็บอกว่าถ้าอยากให้เหมือนสวนเจ๊กบเนี่ยก็ต้องใช้2ตัวเนี้ยแล้วถ้าหากว่าใครอยากได้ก็มาทีเจ๊กบนี่ได้จะแนะนําให้